สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของแบมนะคะ วันนี้แบมจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่านักศึกษา Canadian เนี่ยเขาเรียนกันยังไงนะคะ อันนี้ก็จาก perspective ของ business student นะคะ ก็คือแบมเรียน business ใช่ไหมเราก็จะ ไปดูกันว่านักเรียนที่เขาเรียนวิชาเกี่ยวกับบริหารธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียนกันยังไงนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าแต่ละมหาลัยก็จะเรียนต่างกันไปนะ แต่ก็คิดว่า เขาคล้ายๆกันนั่นแหละแต่เราจะพาไปดูกันว่าแบบ การเรียนของเขาในหนึ่งวันเนี่ยเขาเรียนกันยังไงนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปมหาลัยนะคะ ก็นี่คืออาหารเช้า <laughs> สำหรับเด็กที่ ไปมหาลัยแบบบ้านไกลนะคะ บางทีก็กินข้าวไม่ทันแล้วก็เลยต้องพกไป จริงๆเนี่ยตอนนี้ควรจะหิมะตกได้แล้วนะ นี่มันเดือน November แล้วอะแต่ว่าดูแบบยังใส่แค่ hoodie หนึ่งตัวสบายๆเลยอะเพราะว่ามันไม่หนาวเลย มันแบบ เย็นๆเฉยๆอะเหมือนอยู่ในห้องแอร์ก็เลยชิลจ้ะ นะคะเวลาที่ใกล้เรียนเขาก็จะมานั่งยืนรอตรงหน้าห้องแบบนี้ จะยืนรอกันแบบนี้เลย นี่ก็คือห้องเรียนเปิดแล้วก็จะเข้าห้องไปทยอยเข้าห้องแบบนี้นะคะ ตึกที่แบมเรียนเนี่ยมันก็จะมี 12 ชั้นนะแล้วชั้นที่2มันก็จะมี study lounge แบบนี้ student lounge ตรงนี้ก็เป็น student lounge เล็กๆเหมือนกัน แล้วก็ มี ให้จอง study room ด้วยนะคะ จริงๆ study room นี้มีทุกตึกเลย แทบจะทุกตึกนะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนตึกนี้จะอยู่ตรงนี้ อยู่ในซอกหลืบนิดนึง นั่นแหละที่เขาเข้าไปอ่ะนั่นอ๋อไม่ใช่ <laughs> นี่นะคะ study room ก็มีคนอยู่อ่ะเธอ มีคนอยู่ถ้าเราจะไปถ่ายกับแปลกๆเด้อ เดี๋ยวเราจะ insert คลิปให้ดูว่าตอนที่เราไปนั่งเรียนใน study room กับเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เขาก็จะใช้ที่ห้องนั้นในการ discuss กัน ทำงานกลุ่ม blah blah นะจ๊ะแต่เรา หาที่นั่งกิน ไม่มีที่นั่ง ที่นั่งเต็ม พื้นที่สำหรับการนั่งก็คือเต็มหมดเลยสำหรับการนั่งเรียนอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะไปนั่งอ่านหนังสือก็ไม่มีที่ให้นั่งอ่านหนังสือ คนที่นี่เขาตั้งใจเรียนกันมากเลยนะ สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องกลับไปสตาร์บัคดูซิว่าจะมีพื้นที่เหลืออีกไหม เมื่อกี้มีโต๊ะหนึ่งว่างให้นั่ง แต่เราดันไม่นั่งเราอยากจะไปนั่ง study space ถ้าคือมีเวลาว่างเยอะๆนะ เราจะไปที่ library แหละ ถ้า library นี้คือมีให้นั่งแน่นอน มีที่ให้แน่นอน เพราะว่าใหญ่มาก มีหลายชั้น สตาร์บัคคนก็เยอะ แต่ว่านี่ถือว่าไม่เยอะแล้วนะ นี่ถือว่าน้อยละ ที่นี่ร้านอาหารปิดไวมาก สตาร์บัคปิดบ่าย 3 อันนี้เฉพาะในมอนะคะ ไม่เกี่ยวกับนอกเมือง ในมอคือร้านอาหารปิดไวมาก เหมือนไล่นักเรียน เหมือนไล่นักเรียนให้ออกไปจากมอนี้ซะไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามาตอนดึกๆเย็นๆเนี่ยสตาร์บัค3 โมงบ่าย 3ปุ๊บ ปิด ไม่ให้ซื้อแล้วจ้า วิชาที่แบมกำลังจะไปเรียนต่อไปนะคะ ก็คือวิชา International Business นะคะ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับ การทำ business ในเชิง international นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมี quiz ท้ายคาบด้วย เขาจะให้เข้าใน Bright Space นะคะ เป็นแอปที่เขาใช้เป็นหลักในการ โพสต์พวก lecture ทำ quiz หรือว่าส่งงานทำทุกอย่างใน Bright Space นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ Bright Space ก็คือแอปเนี้ยมีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น announcement calendar discover มีหมดทุกอย่าง แล้วสมมติว่าเราเรียน นี่แบมเรียน 5 ตัวใช่ไหม มี international business social อ่ะตึ๊ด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 อ่ะ วันนี้เรียนวิชานี้ ก็กดเข้าไป เขาก็จะมีพวก course outline นี่ quiz เดี๋ยวจะมี quiz นะคะ วันนี้เป็น quiz 3เขาก็จะมีเขียนหมดเลยเนี่ยตึ๊ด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 มันสะดวกมาก มันเข้ามาดูได้ง่ายอะไรเงี้ย ไม่ต้องหาเยอะ
นี่ก็คือบรรยากาศตอนเรียนวิชา International Business นะคะ
วิชานี้จะไม่ค่อยมีงานกลุ่มเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น individual assignment อย่างเช่น essay หรือว่า case study นะคะ case study เนี่ยก็คือการที่เขาให้เคสตัวอย่างเรามา แล้วเราก็ต้องหาว่ามันมีปัญหาตรงไหน อย่างแบบมาได้เคสของ Tim Hortons ที่กำลังจะเข้าไปทำกิจการในเมืองจีนนะคะ เราก็ต้องหาว่ามันมีปัญหาตรงไหน แล้วเราก็ recommend การแก้ไขปัญหาของเขาไปนะคะ บอกเลยว่าห้องเงียบมาก จะมีเสียงเฉพาะตอนที่เขาตอบคำถาม ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะไม่เก็บ attendance นะ จะเก็บเป็นบางวิชา วิชาบางวิชาก็จะมี activity หนักๆเลย อย่างเช่นวิชา social entrepreneurship ของแบมนะคะ คือเขาจะมี activity ท้ายคาบทุกครั้ง ทุกครั้งเลย แล้วก็ให้จับกลุ่มกันในคาบ แล้วก็มาแบบ discuss กันนู่นนี่นั่นมี activity ทุกคาบเลย อันนี้ก็รู้สึกว่ามันแบบ encourage ดีนะ
Analysis of your competition. So a lot goes in, even just more comprehensive look at your competitors. So the negligible percentage of the business. And this is often where we see entrepreneurs starting out, is through this, what we call
แล้ววิชานั้นนะมีแค่ midterm ด้วยเอออันเนี้ยที่นี่ดีอย่างหนึ่งแบมไม่แน่ใจว่าเป็นทุกวิชาหรือเปล่าแต่ทุกวิชาที่แบมลงอะถ้าวิชาไหนมี final วิชานั้นจะไม่มี midterm ถ้าวิชาไหนมี midterm วิชานั้นจะไม่มี final อ๋อแล้วก็วิชา cross cultural เนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะเขาก็จะให้จับกลุ่มเพราะว่ามัน cross cultural ใช่ไหมเขาต้องการเน้นให้เราแบบรู้จัก culture ของคนต่างๆในคลาสก็จะมีคนหลากหลาย culture เลยนะเขาก็จะจับกลุ่มนู่นนี่นั่นให้มาคุยกันเรื่อง culture แลกเปลี่ยนความรู้เรื่อง culture กันนะคะคะแนนที่นี่เก็บดีเหมือนกันนะ แบบ 80 ขึ้นไปอ่ะ จะเป็น A หมดเลย แต่จะเป็น A บวก A แล้วก็ A ลบ นี่ นี่นะคะ นี่ อันนี้ค่อนข้างแบบใจดีนะ ในความรู้สึกแบบอะ A A ลบ A บวก A บวก A แล้วก็ A ลบ นี่ มันจะเป็น 90 ถึง 100 85 ถึง 89 แล้วก็ 80 ถึง 84 ก็คือเราอะถ้าเราเทียบเกรดใช่ปะไปที่เมืองไทยในแบบเด็กแลกเปลี่ยนใช่ไหม เราก็สามารถทำได้ต่ำสุดถึง 80 ก็ยังได้ A อยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็น A ลบ แต่เราก็จะยังได้ A อยู่ แล้วมันก็เป็นแบบนี้ทุกวิชา ซึ่งมันควรจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมันจะไม่มีเป็นแบบตัดเกรดตาม curve ตาม mean ตามอะไรเงี้ยไม่มีเลย จะเป็นแบบนี้ทุกวิชา happy กับการที่ว่าเราแบบไม่ต้องเครียดมาก อย่างสมมติว่าถ้าเป็นวิชาในไทยบางวิชาเขาจะตัดเกรดตาม curve ใช่ไหม อันนี้เราเครียดละเราเครียดแล้วเพราะว่าเพื่อนจะเก่งหรือเปล่า ถ้าเพื่อนเก่งมาก curve นี่คือแบบมันฉุดมากเลยนะอะไรเงี้ยเออ แต่อันนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้น เขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกวิชา ก็สบายใจ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆนะคะ ในช่วงพักเที่ยงนะคะหนึ่ง option ที่ popular มากสำหรับที่นี่ก็คือ Tim Hortons ค่ะ คนเยอะทุกครั้งเลย แบบโอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะมาก busy ทุกครั้งที่มาเราก็เลยแบบ ยอมแพ้ดีกว่า <laughs> ตึกนี้นะคะก็มี student lounge หรอ เขาเรียกว่า student lounge หรือเปล่า ที่ที่ให้นั่งอ่านหนังสือแบบเยอะมาก spacious มาก ทั้งหมดนี้คือสำหรับนักเรียนแบบ โห คนเยอะมาก ทั้งหมดเลยสำหรับนักเรียนให้อ่านนั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งคุยกับเพื่อนงานกลุ่มอะไรเงี้ย เยอะมาก กว้างมาก อีกที่หนึ่งสำหรับกินนะคะ ก็คืออันนี้เราจะไม่เข้าไปเพราะว่าเข้าไปแล้วออกมามันดูแปลกๆนะคะ เขาก็จะขายพวกเบเกอรี่กับน้ำ ทุกคนก็จะเข้าไปซื้อแล้วก็นั่งอ่านหนังสือกันนะคะ บางทีเราก็จะมากินที่นี่นะคะ นี่ มันเป็นร้านค้าอีกร้านหนึ่งในตึก Science นะคะ แต่อาหารแพงมาก คือแบบ ของมันเยอะก็จริงแต่มันแพงอะ อย่างอันนี้ใช่ปะผลไม้ 6 ดอล แค่นี้เอง บวก tax ไปก็ประมาณแบบ180 บาท แค่เนี้ย <laughs> แต่ของเยอะจริง มีผลไม้ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิชานะคะ ชื่อว่า Advertisement and Sales Promotion Management ชื่อยาวมาก วิชานี้ก็จะมี Presentation เยอะหน่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ต้อง Present พอดี อันนี้ก็จะเป็นอีกวิชาหนึ่งนะคะ ท้ายคาบก็จะมีให้เล่น Hoocap ก็คล้ายๆกับ Kahoot บ้านเรานะคะ
เลิกคลาสแล้วนะคะ คือไม่รู้ทำไมแต่ว่าคลาสนี้เลิกก่อนเวลาทุกครั้งเลย เป็นปกติมันต้องเลิก1 ทุ่มใช่ไหมตามตาราง แต่เขาเลิกแบบ6:30ทุกทีเลย โอเค โอ้ยมืดแล้ว นี่คือมอตอนกลางคืนนะครับ ทาดา แต่ตอนนี้หนาวมาก คือตอนแรกแบบใจกล้ามากเลยนะ ใส่มาแค่ hoodie ตัวเดียว ข้างในเป็น Heattech แล้วก็จริงๆก็มี layer อยู่นะ แต่ก็หนาวอยู่ดีตอนกลางคืนเนี่ยชอบหนาว ก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ หลังจากนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะไว้เป็นกำลังใจให้แบมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ See ya บุย รู้สึกว่ามัน เถตาเถนเถนเถนตาเถนมันเถนตรง มันแบบ มันเป็นมาตรฐานดีอะเออ พูดอย่างนั้นเลยอะ